อ่าสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูมีเว็บดีๆมานำเสนอนะคะสำหรับคนที่อยากได้ follower เยอะๆนะคะใน TikTok ค่ะ อ่าหนูขออนุญาตพาไปที่หน้าเว็บเลยนะคะ อ่าพอเข้ามาหน้าเว็บแล้วเราจะเจอคำว่ากดสมัครสมาชิกวันนี้ใครสนใจกดสมัครได้เลยค่ะ กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะคะ กดสมัครใช้งานอีกทีหนึ่งค่ะ และถ้าหากใครมีบัญชี Google อยู่แล้วลงทะเบียนด้วยบัญชี Google ก็ได้เหมือนกันค่ะสำหรับหนูหนูมี user อยู่แล้วหนูขอกลับไปใช้ user ตัวเองนะคะ ลงชื่อเข้าใช้ค่ะ กลับไปที่คำสั่งซื้อใหม่นะคะ หน้าตาเว็บพอล็อกอินเข้ามาแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หมวดหมู่ TikTok เนาะเราก็จะไปที่ TikTok ค่ะ เพิ่มผู้ติดตามเนาะมันเลือกหมวดหมู่ตรงเพิ่มผู้ติดตามเรากดไปเลยค่ะ เพิ่มผู้ติดตาม แล้วมาเลือกบริการอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ หนูขอเลือกเป็นตัวแรกให้พี่ๆดูเป็นตัวอย่างก่อนเนาะ อ่า ลิงก์ตัวลิงก์ตรงนี้ให้เรากลับไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok เราค่ะ กด Copy ลิงก์มาได้เลยค่ะ และกลับไปที่ในเว็บค่ะ กดวางได้เลยค่ะ อ่า พอวางแล้วเรามาใส่จำนวนที่เราอยากได้เลยค่ะ เอาวันนี้หนูขอเพิ่มสักหนึ่งร้อยเนาะ อ่ะหนึ่งร้อยค่ะ หนึ่งร้อยผู้ติดตาม กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ พอกดสั่งซื้อแล้วเรียบร้อยจะเราจะเห็นแถบสีเขียวตรงนี้นะคะ ทางเว็บ ยืนยันแล้วค่ะว่าเราได้รับคำสั่งซื้อของเราแล้วเรียบร้อย ให้เราไปที่ประวัติการสั่งซื้อค่ะ อืม และนี่คือเลขออเดอร์ล่าสุดของเรานะคะ เอ่อ ตอนนี้ออเดอร์ของเรากำลังรอดำเนินการอยู่นะคะ สำหรับใครอยากเติมเงินไปที่บริการเติมเงินค่ะ บริการเติมเงินมีทั้งหมด ห้า ช่องทางนะคะ มี True Money Wallet ค่ะ แล้วก็พร้อมเพย์ทุกธนาคารค่ะ ซองอั่งเปา Wallet ค่ะ คริปโตค่ะ ชิวเพย์ค่ะ กรอกยอดเงินและกดเติมเงินได้เลยค่ะ สำหรับใครอยากแนะนำเพื่อนนะคะ ไปที่แนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ และกดคัดลอกลิงก์ของเราส่งให้เพื่อนได้เลย พอเพื่อนกด ลิงก์ของเราแล้ว พี่ๆยังได้อัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่า ดีมากๆเลยเนาะ แล้วต่อไปหากใครมีปัญหาต้องการความช่วยเหลือกดไปที่ตัวช่วยเหลือได้เลยค่ะ เลือก ข้อมูลที่เราจะแก้ไขนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาค่ะ แล้วก็เลขออเดอร์ที่หนูบอกให้จำไว้ข้างต้น เลขออเดอร์ล่าสุดเนาะ เอามาวางไว้ตรงนี้ค่ะ ข้อความ ถ้าอยากพิมพ์ข้อความอะไรหาแอดมินเพิ่มเติมสามารถพิมพ์ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็แนบไฟล์ได้เหมือนกันนะ และสุดท้ายแล้วกดส่งตั๋วค่ะ อ่า แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งคือติดต่อทางไลน์นะคะ คลิกไปที่ไอคอนไลน์ค่ะ จะมี คิว อาร์ Code ไลน์ ให้สแกน สแกนได้เลยค่ะ แอดเพื่อนแล้วก็กดส่งข้อความเลยนะ มีแอดมินรอตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อ่า ตอนนี้หนูขอกลับไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะคะ อ่า ตอนนี้ follower อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะ เมื่อกี้หนูเพิ่มไปร้อยหนึ่งเนาะทุกคน หนูจะมา refresh ขออนุญาต refresh ให้ทุกคนดูนะคะ อ่า ทุกคน ตอนนี้ยอด follower ขึ้นมาแล้วจาก ห้าสิบเจ็ด เนาะ หนูเพิ่มไปร้อยหนึ่ง ทำไมมันขึ้นมาพันหนึ่งเลยอะ เออ เว็บมันแจกดีเนาะ เออ น่าสนใจนะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เว็บดีๆ แบบนี้เพิ่มผู้ติดตามง่ายๆอะไรแบบนี้เลย เราไม่ต้องไปหาผู้ติดตามที่อื่นที่ไหนเลย เรามาเว็บนี้เลย เดี๋ยวหนูจะทิ้งลิงก์ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้ไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ